จนสุดขอบฟ้า มองเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุณ สายทางที่ชุ่มบานเป็นแผ่นฟ้า ตามโลก อับปราง เปลวไฟที่ไม่นาน จงสบสิ่งหวังให้สมตั้งใจ
ตีหมอนะครับ วันนี้เราเปิดประเด็นเปิดเวทีกับบทเพลงดอกไม้ให้คุณนะครับ เพราะนั้นประเด็นที่เราจะเสวนาวันนี้เป็นเรื่องท่านเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ผ่านมามีความพยายามในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะครับหนึ่งในนั้นเป็นเป็นปีสองปีนะครับ ผมจะแนะนำเริ่มจากท่านแรกนะครับ ท่านเป็นหัวหน้าโครงการพลเมืองส่งเสริมธรรมาภิบาลท้องถิ่น
ไม่ไม่ไม่ศาลจะพาคุณเนี่ยเข้าใจไหมศาลมาวันนี้มาคดีเก่า ไม่ใช่คดี
ท่านถัดมานะครับเป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยคณะรัฐศาสตร์ ฝ่ายวิจัยและ
ส่งเสริมงานวิจัยที่เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาควิชาการนักศึกษาและภาคประชาชน จนทำ
องค์กรชาวบ้านกลุ่มประชาชนเนี่ยเขามีส่วนร่วมในการทำหน้าที่ในการ ให้คะแนนมา
เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการทำงาน โครงการจึงได้วางแนวทางสนับสนุนงานใน สาม ส่วน ได้แก่การสนับสนุน คือการปกครองเพื่อความเป็นธรรมในสิ่งที่สังคมต้องการ
มีเครื่องมืออยู่สาม
เกิด กลุ่มภาคประชาชนที่สามารถตรวจสอบโครงการ เอส เอ็ม แอล จนสามารถสร้างกลไก
คือ การวิจัยเชิงปฏิบัติการก็คือให้ใช้เครื่องมือในการวิจัยให้ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมในการเป็นนักวิจัยเพื่อเก็บข้อมูลปัญหา
เป็นกับประชาชนประชาชนมีอำนาจมากขึ้นในมุมมองของอาจารย์แค่ไหนครับอาจารย์
ถ้า